ทำไมเพื่อนอาจารย์เจื้อถามจริงเหอะ มันเข้าใจยากเหรอ หรือว่ายังไง มันรู้ยากมันมันเก็ตยากหรือยังไงไอ้คำว่าคอรสอเนี่ย ทำไมมัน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 หนักไปเหรอที่ผมนำเสนอ มันคืออะไรอะครับ คำว่าคอรสอเนี่ยคอรสอมันก็คือ เอ่อ มันก็คืออะไร ใครรู้ ใครรู้ เดี๋ยวนะขอปรับกล้องก่อนนะ อืม มันต้องลดขากล้องลงหน่อย ใครรู้ป่ะใช่ไหมใครรู้ ใครรู้แสงใครรู้สวยใคร อะไรกัน อะไรอีก เดี๋ยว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 ขอโทษขอโทษไม่ได้แต่งไว้ก่อน เดินมาปุ๊บก็เอาเลยอ่ะ คอรสอครับคอรสออ่ะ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 ไม่ว่ากันว่า มี มีอะไร มีอะไรครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าคอรสอได้ไหม เมื่อกี้เรียกว่าเสียน ใช่ป่ะเมื่อกี้เนี่ยเสียน เสียน เสียนเสียนในเสียนมีประแส เห็นไหม ในเสียนมีประแส ฟังดีนะในเสียนมีประแส นามที่มากับเสียงก็คือมีมีอะไรครับมีประแสเนาะ มีประแส ทั้งหมดมันคือแจ่วฮ้อนเพราะว่า ศูนย์กลางของเสียนประแสเสียน ประแส ใช่ไหมครับ มันไว้เบอยู่ นี่ ทีนี้ถามว่ามันเป็นไว้เบคืออะไรครับมันไว้เบคือมันมันอะไรครับ มันสั่นเมื่อมันสั่นมันก็มีแจ่วฮ้อนไงนึกออกยัง งนไหม ไม่งนนะ เนี่ยภาคค่ำเลยเนี่ย ภาคค่ำคนน้อยเลยไม่งนนะ มันมีแจ่วฮ้อนน่ะพอมันเป็นแจ่วฮ้อนพอมันเป็นแจ่วฮ้อน ถามว่าถามว่ามันอยู่ในมันอยู่ยังไงมันอยู่ยังไงมันอยู่ในตัวเราทั้งสิ้นก็คือคอรสอจบครับ มันจะยากตรงไหนอ่ะ หลายคนบอกว่าเอาคอรสอไปเป็นความรู้สึกเหรออืม มันไม่ใช่อะไรไม่เป็นอะไรมันไม่คือลือมันไม่ is am are มันอยู่ในตัวเรามันอยู่ในมนุษย์มันอยู่ใน มันอยู่ในทั้งหมดอะทั้งหมดที่มีความเป็น ชีวิตกับไม่ใช่ชีวิตอะต้องใช้ภาษา